ขออนุญาตถามเนาะถ่าผิดบะเม่นกะขอโทษขออภัยน้ำมืนะกะว่ากันแบบใดคือว่าเลี้ยดีกันนะจนลงไม้ลงมือเนาะกะบ่ได้เบาแห้งเนาะเบาไอ้มีแต่หวานตื่นมาเมื่อนั้นเนาะฝนตกเหม่นละฝนตกแห้งก็เลยปะเพิ่นเลยใส่ลูกสาวลงไปอย่างอันน้ำนะโอ้เพิ่นเราวอาว่าเอ้ยนี่บุบบ่ย้อนลูกบ่ บ่บ่ให้เพิ่นเป็นตีนเป็นแม่ลูกเพิ่นเว้านะเอ้ยก็ไปตอบไปที่หยังยังเนาะเอ้ยก็ตอบตอตะบานจักสิบอกว่าได้เลกเขาก็ันยอยน้นนเป็นอันนะย โดยพี่น้องกับสบายดีแดสสวัสดีเด้อพี่น้องกับสบายดีบุสกูลสุคนพี่น้องเอ้ยกับมาพบมาพอกับบัจจิตคือเก้าน้องพอพี่น้องเมื่อนี้บัจจิตนะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านปานามเนาะก็คือพาพ่อแม่พี่น้องมาหาครอบครัวของเอื้อวันตาเพื่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยกลายเรือเนได้เนาะที่บัจจิตบ่ได้เข้ามาหาครอบครัวของเพื่อนพี่น้องเอ้ยแต่กลายเลียนข่าวคือพ่อแม่พี่น้องหู้กันเห็นเด้เนาะ อ่จากว่าเป็นจังไดก็ผัวของเอื้อเพลินพี่น้องเอ้ยบุสุผัวต้องกันบ่อเนาะคือได้ยินคือเห็นอยู่ในช่องของบ่อบุญเพลินได้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะทางบาจิกกเสิได้เขาไปหาเอื้อเพลินแล้วก็ไปถามไทยเบิ้งเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยทีมาทีไปเป็นจังไดเนาะไปถามเพลินก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปเนาะ กะอ่าทางบ่แสนบ่ตาเพิນนก็ขึ้นไปนั่งโอลมนําถึงเอ่อเฮือนนําเอ้ยเพิ่นพุ่นเนาะพี่น้องอ่าเดียวว่าสิขึ้นไปได้เด้อขออนุาขึ้นถึงเฮือนนีด้เนาะ รอๆอ้าว ah ดีเด้ออ้าวประเสริฐสบายดีสวัสดีเนาะบ่ทาสบายดีสบายดีวันนี้เนาะเฮาก็สบายดีเด้อเนาะสบายดีเด้อเด้อเลยสบายดีๆๆแม่นผู้ใด๋เนาะอ้าวสบายดีเด้อเนาะอ้าสบายดีเมื่อสักครู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋เนาะพุ่นนี่เป็น เป็นยังไงเนี่ยฮะคือใส่อสโลมบ่เมื่อยเมื่อยบ่โอ้โหบินหัวบ่โบดูดูดูดยถือเป็นการขึ้นมาน้ำกันพี่น้องเลยดูดูดูสบายดีวันนี้สบายดีเด้อเนาะเห็นบัวเห็นนอนสลุสลูอยู่ก็เลยขึ้นมาเบิ่งพร้อมกันทั้งสามคนพี่น้องโอ้ยว่ะูุริเป็นปชังว่ะเนาะาน้ำกันนอกนะมาก่ะ กานอนซิวๆโลให้ฮิว่ะารมาจะก้ากับโบเก็เห็นบ่คนเห็นเนาะเป็นานชายลูกเอ้ยตีมรุมอะไรนั่นเห็นไหมตัวพ่อเลือดเยอะแล้วมันหิวเข้าแล้วมันกับพ่อแห่มวยกินเขาก้อนแบบมันแห่เพิ่อนพี่ไปแห่พุ่นยังหน่อยเดียวยังปดอ้อแหละที่ไห่ฮะ มาตี่เข้าไปห้องน้าไปที่เข้าห้องน้าโดยจากนั้น้น้ามานยูงเขาบ่เลยโดยอยูเข้องเขาหิ้วเข้าไปหนูมมองปวยสายไฟยังผมมีเงินซื้อเข้ามาเนาะโดยโดยอ่าอ่าแบบผู้นี้เนี่ยเพิ่นเป็นไข่จะบ่จังสายโลมหรือว่าตั้งบินหัวใช่ไหมเพิ่นบินหัวแล้วก็เพิ่นเป็นไข่นี่ก็ตันก็โตผสบายชิเล็กน้อยนะครับน้อยเพิ่นเมย โอยเพื่อนว่าเพ่นเมื่อยเพื่อนอิดเพื่อนหมวยเมีเฮงก็เลยแบบแบบเจ้าได้ใส่ในต้นในโตมันเป็นเปียเป็นลอยนะไข่นี่ใครเนี่ยบก็พวกไอ้ไข่นป็นอะไรนะบอยจำมันจิ้นนักไมมยังคือเก่าโดยโอ้เนาะเพราะว่าอ่าบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วเออนั่งจะดิบละเนาะกินนักไมงอ่าที่ว่าเพิ่นผ่าไหมอยู่บ่อยไหมเพิ่นยาเลยพีพ่อเพิ่นว่าว่า ให้พอสักกอนเนาะมันลูกกินทวนแล้วเนาะโดยคือตอนนี้เอ่ยกินทั้งไม้อันมาแต่ใส่เนาะไม่ได้กินเไม่ได้กินมาตอนนี้โดยเกิดคาร์ลัมกินแต่ทั้งไม้เพราะไงเพิ่นเอามาให้ต้มเมื่อแล้วก็ไม่ได้กินนี่เล่ยกะมีแต่คาร์ลัมเนาเนาะคาลัมเนาโดย สนามมาเฮียแก่ตัวอาการไปเฮานี่ก็ยังแบบยังบ่ทันไล่บ่ยางบ่ได้ดูก็ยังคือเก่าเนาะป้าย่งไปกระทวงไปเก่าแหอ๋อทวงันสาทคือไว้ับใเขาไปนะครับน้างามเออน้อยปีนี้ได้งเรียนได้เนาะหรือว่ายังบ่ให้เินลงบ่ปีอันผู้น้อยนี่ยังไม่ลงเนาะยอ่าลงได้2งานพี่น้องเพิ่นแลเนาะเออ มมาเกันยังมันเอใจว่าสิได้ลงหรือพอได้ลงนะำ่าเอ้ยเอาเมฆับมีวิวน้ำนี่แล้วเออเน่นแล้วเออจตงได้ไงได้เพิ่นละไปปลาแล้วปลากันแล้วนะำ่าเอ้ยโอ้ปลากันแล้วจ้าเจ้าแตงได้เออคือว่าปลาแบนปลาถือบ่ต้องกันนี่แหละมาเฮ้ยนบ่ถึกไม่ครบไม่ครัวเพิ่นกันเพิ่นกันคือเสียไปนี่แหละเพิ่นกันคือจีบบันไข่เห็ดน้ำเพิ่นบ่ได้อะไรปน้ำเพิ่นบ่เป็นนี่แหละ เห็ดเบี้ยเห็ดการอยังกับแบบว่าเฮาเห็ดน้ำพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นก็อยากยาอยากป้าสิเลยน้ำป้าโอ้สรุปแล้วนี่ป้ากันแท้จริงเนาะโดยโดยโดยเพราะว่าก็เห็นยู่นะในคลิปของบาบุญเพิ่นเนาะโอ้เพิ่นไปได้จากมือเลยยื้อซาไปมือเลยน้ำปลาซาไปมือเลยโดยแต่นี่วันที่สิบเก้าโอ้พึนไปเห็ดงานเนี่ยเดี่ยู่ึช เพื่อนไปงานจเพื่อนติดู้สาวติดู้ชาวโดยติดู้สาวทำเบี้ยงานเบาทำะไรทำหน้เรวรการยังแต้าให้ทำเร็วเรวคักโดยการเลี้ยกันแล้วก็ดีดะว่านำดับลายเถอะแม่เมย์เดีตยวดับหน้าเร็วก่อนพี่น้องเอ้ยทุกเต้าได้สบายนี้็เมย์เนาะวันนี้เนาะลูกเอยก็อยู่นนี่ เพิ่นเอาไปทอสินเชื่อกอ่ะเว้ยเป็นแันเชื่อกอันเชือขข่อค่ะคิงเพิ่นบ่หรือว่าเอานั้นเอาน,นี้ไปก็บ่กกับไ่ได้เอาไปนะเพิ่นกะทอจมก็คิงเชื่อกคีงเขาบ่มีอย่างน่ะว่ะเฮ้ยแนวเห็ดแนวหานั่กันนี่เพิ่นก็ป้าไว้หาโยเนาะโดยป้าไว้เป็นพวกกันเป็นแบ้เป็นนั่นนี่กะไม่ได้ไปเลยก็าไม่เต็มเบ้อย่างเดียวโอ้กะคงได้นกันป้ากันนี่กะ ป้าผู้ใหญ่เพิ่นกระหู้น้ำเดียบอลเลยว่าปะกันใจชิงเจ้าอีเชื่อโอ้แล้วโอ้เนาะแสดงว่าเนี่ยนี่มันกะโอ้เนาะทาขึ้นมาเนี่กะยากอยู่ได้เนาะโดยต้งเดียวบอลเดียว่ากันไหมโดยจังไหนกันพันตีพันตีเลยเนาะบอกเฮ้ยโอ้พันตีโดยโอ้พันตีเลยบอกโดยตีไปบ่ได้บวกเดียนอยู่กันเฮงตีกันเนาะก็ทางอันนี้เนาะขออนุญาตถามเนาะถ้าผิดบะเมนกะ ขอโทษขออภัยน wow, okay, ้ำมนะกาว่าก so, like, right, so, right, so, ันแบบไดคือว่าได้ตีกันนะจนลงไม้ลงมือเนาะกับเได้เฝ้าแห้งเนะเราให้มีตะบานตื่นมาเมื่อนั้นเนาะฝนตกไหมเนาฝนตกแห้งก็เลยปะเพิ่นเลยใส่ลูกสาวลงไปอ่าน้ำน้าเพิ่นเยเบอกว่าเอ้ยนี่บ่บอกบอกสอนลูกบอกบอกให้เปลน่ยนตีนเต็นเมื่อลูกเป็่นเอานาะ แล้วให้ช hmm. ่เนาะโดยเอ้ก็ไปตอบไปเตียงยังเนาะเอ้ยก็ตอบต่อตะบ้านจักสิบอกว่าได้เอ้ยบ่าสิลูกเขาก็ยังน้อยอยู่แบบน้องเพื่อนเนี่ยเปลี่ยนอาดัมนาโดยโอ้เอ้ก็บพซดคำนี่แหละแล้วเพอนก็บคำมึงคำมือใส่เนาะกันคนอย่างไเพินกับคำอย่างไงเอ้ยอยู่แล้วดูดู แต่ก่อนก็เคยมีว้าปอกๆกับแตกกันอยู่บ่หรือว้าเดียวเท่านั้นนะตรงนั้นแหละโอ้แล้วนี่แหละเนาะพี่น้องบัดเดี๋ยวจะเป็นไปแบบเดียวเนาะดูอางใดก็บชู่ๆเลยเนาะกาเฮ็ดเจงได้ก็บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดออกเนาะเน้นๆโอ้กาเห็นเจงไดคลิปของบาบุญเพื่อนกับบุคิดว่าคลิเป็นจริงนะนะโอ้กาเฮ็ดเังได้จากคู่หูคนติดผู้เชษบ้ชาว กาเพิ่นนั้นเพิ่นว่าออกมาเองเพิ่นบ่เพิ่อนเมาชู้บางเถ่อกะโอแบบเมาใ่นะเนาะโดยบางเถื่อกะเอวยกะมีอันลูกหลานเขามาแต่เพียงกันแล้วเขาเล่าสุพังโอ้ยเอาแต่ก่อนนะไอ้เพิ่นเคยไปเวียงบ่โดยเดอนหากงินแล้วเนาะโดยหนำนาเนี่ยมัทันเร็วกันไปจ่ากันซ้ำเนาะโดยแล้วเพิ่นอนที่ว่าที่ก่อจีป่าจะห่างก็อดบม่ได้กันย้อนเพิ่นนะลงไม้ลงมือก่อนเนี่ยเนาะ ดยถ้าเาแล้วก็เอื้อเพิ่นบัดแหงย่างบ่ได้บ่ยังสะดวกสบายแน่เนาะแม่น่นแงแน่เป็นไังได้ล่บ่ได้ห้ามบนพอบ่้อขอือับ่เขาไปซือบัอจบ่ได้อยู่เบ่อยู่บเ็นเหการณ์อยู่แต่เอื้อย่น้องอยู่แต่น้องนางเพิ่นนี่พี่น้องจังได๋ย่าห้ามบ่ทันบ่เนาะเพิ่นกบอันสบายอยู่พี่น้องนอน เขาทำเขื่ออยู่โอ้เนาะการจังได้อัดน้ำหน้าโบเป็นแชมเบอร์พอจังไห้ฮะโบเป็นเอออัดโบเป็นแม่ใช่ให้ลงอัดน้ำหน้าเนาะอ๋ออัดโบเป็นเพิ่น่าบัดอาบัดเพิ่นเด้จะไปทางไหนเฉยอนันน่ะเพิ่นก็อยู่ในเฮียงแล้วคันอยากให้น้ำเบาให้เพิ่นจังก็เมาเลยน้ำว่าควบอย่างให้เนาะเพาะว่ามยังมันก็เป็นอันพิษเนาะโดยโอคันคนมัดใจนะเพิ่นอยากไปละโดย เบ่ากายาอย่งกะเกียดเลยนะเบาเอ้ยแม่นๆอลกะลกะมีแติหมดเลยอย่ากบ่ได้วัดเนาะโยยังก็บ่ถึกตาบ่ึกเพิ่นแล้วก็เพิ่นอย่างไห้อ๋อกะกะมันกะนึงมากะคือจังซี่แหละอ่าแบบอ่อน ทางกายอ่อนแห้งแน่นะเห็ดอียงกับแบบอ่าคือเอื้อยเพื่อนว่าแะไรเนาะบางทีเนาะโอ้ยมันยังกายเห็ดช่วยบ่ได้อะนะเห็ดนั่นเห็ดนี่กับอ่าบ่สะดวกสบายแน่คิดว่าโอ้ไปหาผู้ไม่เนาะอ่าฮูหูอ่าแต่หลายมาแเลยผมต่างกันทั้งเอื้อยเพื่อนกับอ่ามีมีมากกับอ่าะเหมยอ๊อดว่าชันแหละเนาะกับจากทีว่าจังได้เพื่อนี่น้องะไยกับบุถือไผ่กับบูฮู้ก็ว่าแะไรเนาะกับ รูปแรกก็มาให้กำลังใจเพิ่นและแชมนี่เนาะก็บบัตรมาเยี่ยนจะโดนแล้วบัดมาบัดนี้บัดโอ้ก็ถือว่าเรื่องที่น่าเศร้าอยู่สําหรับครอบครัวเอื้ยเพิ่นในมือนี้นะบัตรดายผู้น้อยนะบริฮูไปช่างดอกเนาะบริฮูอย่างเนาะเพิ่นนะอ่าหนุ่ยบัตรอ่าเปิดรงเฮียนี่กับน้องเพิ่นนี่ก็คือจะได้โจ๊ะแล้วเนาะผู้น้อยอ่าผู้ตัองนานเพิ่นนี่อือด้วยก็คือน้องก็อยากเข่าองเฮียนอยู่บ่ฮะ อย่าเข้าเรียนอยู่ติเข้าอยู่เพิ่นนั่นแหละมันก็ต้องจําเป็นเลยเนาะแม่นๆๆก็บ่มีไผอยู่นําีบ่มีไผผู้อยู่นําแม่นะเ็นงานซอยน่เนาะน้องคนเดียวนี่เนาะที่ว่าอาศัยได้แ่มันบ่บ่ใหญ่เดียวนี่ะบบัผู้อันนั่นบัดคือสิบ่ปานได้ดอกเนาะปานได้ยิงแล้วเลยเออูอยู่หลังแห้งแล้วเลยพี่น้องเอ้ยจ้าๆ ก็มีจะเพิ่นให้นึ่งข้าวปลาไฟสิกินตักน้ําตักไหนอ้าเฮ็ดจําเล็กน้อยเฮ็ดได้แนเนาะก็มีแม่บอกนําหาอยู่หากินแหก็มีแต่อนี่นักพี่น้องี่ก็ซอยซอยอยู่หักกระสมน้อยแลนะบ่าวอืมบัดยามสิดํายามสิเี่ยวข้าอีกบู่เนาะนี่เี่ยวข้าเยเนาะเนาะโนน้อยนี่เนาะน้อย2คนนี่เป็นเฮ็ดหยังเนาะ อัจักปีก่อ่าน้องเพิ่น12ปี12ปีหั่นนะเนาะบัดผูนี้ด้อจ้ะ9ปี่โอ้ยเนาะอ่าบ่บ่แอบบยามยากข้าก็บุญแล้วเนาะซั่นีนสาธอ่ะเอื้อยเพิ่นก็คือสิโอ้ยบ่บ่เป็นเฮ็ดดอกอ่ากเริ่มย่างาเที่ยงกว่าเกาแล้ว่เอ้ยกบ่ได้เที่ยง่ดนปาหยงกะ ท้าไม้เท้าตบไปนั่นเลยสักไม้คนเท้าไปนะสักไม้คนเท้าหนอนบลได้ได้ยืนน้เบาต้องได้จับมาดุดเข็นซอเบื้องมัอสุกไปตอนกินทั้งไม้ครับตอนยุดกินทั้งไม้ตัวได้ดีขึ้นลายกเขาเอ้ยสบวรตอนเล็กๆนะตอนจะบุญน้ำมให้นะเอ้ย่าไข่แน่บ้านนี่แหละพิษไก่นะเบาพิษใกล้พดพิษยังไี่หละโดยต้องเอามากินเอ่อ มากินเจอ2เจอ3้มันมันมันลืกยาบ่ได้ก็เนาะยาน่ะมันลืกยาแล้วกินดิตนี่มันก็อาสิตื่นนะนะตื่นยาอยู่บัดนี้เฮามากินพิดมันแฮงง่อยกเริ่มขึ้นแล้วเนาะวลาเอ้ยก็ยุบลงกวเก่าเอ้ยก็จักสิว่าว่าได้ีเนาะเอ้ยก็มันก็เปียกพิษเปียกถึกไดอ๋ออยากถึกนไดเนาะยาเก่าเลยของเาก็เก่าเลยโดย คันย่างก็ได้เกันลงไปไทยงามมก็ได้เาวเถียงอะไรไปได้าวไม่าตกย่างไปคึ้ไปเอานี่ก็คอยซย่างไปจังเนาะโยาก็เป็นจังเอ้ยเรื่องเขานําซําปลานะยังอ่าพออยู่พอกินอยู่บ่หมดลาหมดลบ่เขาใเขาเพิ่นก็ยังบ่น้อยพี่น้องบได้อยู่บ่โลนึงบลงไปสิทายเบิ่งพี่น้องเ้ย ขอาวไปยังเดินเที่ยง้น่นอะใครจะรู้แต่ยังโมลายปันใดนะมือนี้อันนี้กับข้าวเจ้าเด้อเนาะโมเมนต์ข้าวเหนียวที่บอตาซื้อมาให้มือนี้เนาะโดนๆๆกาบันแนวกินได้ยังกะลัมมันพวกไก่พวกแหงเจ้าเนี่ยเนาะกลัมเด็กนอันกะลัมมันพวกขุนดองอะไรนะำปาหน่าไม้กะลัมยูกะลัมือเก่าแล้วคิดคิดไปกาอุกน้ำเอื้อยเพิ่นอยู่นะเพราะว่า อ่าครูที่เป็นสาวรักเนาะเนละครอบครัวก็ไปแล้วนะหาอยู่หากินเห็ดนั่นเห็ดนี่เนี่ยมันนักบัดจักรปุ้ยชีดอ่าจำแม่แข็งแห้งกันยังใครเนี้ยนี่แม่ก็บอกแข็งแห้งมีแต่เด็กน้อยเนาะบ่เหมาะแม่อยู่กับขี่ช่อยยังได้พอผลึกนะแต่ว่าเรื่องขางน้ำชั่มป่าเนี่ยคำ่ามันเบิดนี่ยคือเอามาจะตชั่งได้เอ่ยเป็นความคิด ไปกับรถจักรมาของกินขอกเนี่ยเพราะว่าออ่่าาพี่พี่น้อกกินขี้เงรียังอ่าอยู่ใกล้กันนี่เมนนะเมนทำบ่รวยโอ้แต่เพิ่นกับไม่มีหน้าเมนเมนคือกันเนาะเพิ่นก็ได้คือกันเพิ่นก็มีแรงมีเงินคือกันโอ้ช่างชีพึงพาแบบใดเนาะนักะเนาะมิต่ว่าอ่าอันใดซอยได้ก็นซอยกันไปเนาะเมนเมนซอยกันไปคนละเล็กนลหน่อยใช่แหละ อ๋อตาบ่จิตบ่เชนก็คือเก่าเลยเนาะมัอนี้กับมาอ่าให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องในชมน้ำกันนะนะความใจเพื่อนเนาะโดยมาเป็นกำลังใจให้ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคนใดสนอ่าสงสารเนาะหรือว่ามีตาเพื่อนกับอ่าก็คือเก่าเลยเนาะบ่จิตบ่เชนกับพร้อมทีเป็นสะพานบุญในคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเลย เอาความอะไรเขามาดนแล้วเนาะงเลยเนาะก็อยากเอากมาถามไทยบังครอบครัวแน่นี่เนาะว่าเป็นอย่งไรอยู่ดีมีแฮงอยู่โบ่เนาะพอมาก็คือหู้กันในพี่น้องเลยทั้งน้องคนกับน้องในที่อยู่เนาะสอบบุญเลยวันนี้ทั้งทั้งหลานเนี่ยเนาะอ๋ออันนี้นะเป็นลูกก๊กของอาในถ้าเหมือนบ่หลานหลานตัวนี้เลยโอ้ลูกก๊กบ่หาเคยเห็นเนาะยินคนเก๊กอายุ่นาดนะโอ้แต่ส่วนไลา์ก็เห็นเท่า่า อ,อ,อ่าน้องน้องยังก็อันน,อ no นิดคน้อง <no. S 1> <no. S 2> น้องนะ้อยเนาะแล้นั่นก็คือว่าลงไปเวียงเขื่อนเหมาะเรือว่าลง<ด>ไปเห็ดเบียยอยู่ใจก็เพิ่นว่าเพิน่นเข่าส่วนอ้อยแล้วเพิ่นไปดบ้านเพิ่นไปไทยเลยนะอ้<น>ไปไทยเลยน้องเลยจ้าจ้าก็ากสาธุเนาะขอให้ได้เงินได้คำนาะได้เบียกได้การในงานเห็ดที่ดีอย่างเนี้ย เบ uh, mm, mm, uh. um, uh, uh. uh. ื่อไปเนาะเพราะว่าเฮซี่ได้ดิ้นร่นไปการหาเงินนะคำพี่น้องเอ้คำ่าโบหิตบาหาปฏิเเงอ่ากระเทกระตามเข้าไปเนาะเฮซี่โบมีอ่าเงินใช่ก็มีเนี่มีนี่ยบอกเนี่ยมันเหยียดนี่ยมันก็ลำบากนี่แต่ขนาดผู้ไปได้ไปเป็นนี่ก็ยังอุกใจแล้วนะด้วยเพื่อนนี่ก็คือวอาเนี่ยหาสูๆเรื่อยเด้อเนาะกาจังไดกาท่าว่าอ้ายเพื่อนกลับมาเนี่ยยังสีเอาคือเก่าบอก จิกไปย่างข้างในแล้วบ่โอ้เนาะสรุปรียกอ่าทั้งใหญ่มาบอกมาสอนมาจิกมันยังตัดขาดกันเรียบร้อยนอยเจ้าแต่อันนี้กสิขออนุญาตถามเนาะผมรู้สึกของเอื้อยนะเอื้อยนี่บ่ได้เครียดบ่ได้ชังหยังบ่คือเครียดอยู่แหละันแนวเอื้อยใ่เนาะโดยเอื้อยบ่ได้ไปบ่เป็นบนี่เฮ็ดดีอื อยู่จ้กจากเนาะโอ้ยแล้จำได้กับขอโทษขอแพ้หนำเนยเลยเนาะจงเลยทำชาวไทยก็ทำกับโบหู้นะโดยเป็นังว่ามาแล้วกับทั้งไอ้เพื่นกะมันอาจจะลงมาลงมือเนาะทั้งที่อยากให้บันไดกะกู้ยิ่งได้มาทังเลยเปนเป็นแบบนี้อ็นะเนาะทั้าทป้าที่อยาห้เงยือว่าว่าออกมาแล้วกะไปลยแบบแบโบตตีอย่างชันเนาะดสีดีกว่านะยัง้อยก็เห็หนาลูกเนาะแม่เพื่อนาลูกแน่นะ ท่านสิติดากันมาตอนที wow. right. mm. <c ười> <c ười> ่เอื้อยบ่แข็งแรงจักปีก1ปีโอ้เนาะบ่แม่นที่ว่ามื้อนี้มื้อวานเนาะโอแต่เพิ่นอ่าสิแะจิตใจคนําเพิ่นเนาะายามมันพี่น้องเอ้ยว่าหากว่าเนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมอยู่ตอนนี้มีหยังอยากเว้านําเพิ่นอยู่บ่บ่บ่อยากเว้าเลเนาะเหลือใจแล้วว่าั่จๆบดบลเด้จ้ฮ พออ่อหาดีบริการพอบ่บริการเรียนโอ้เบิ้งเนาะอ่านบัดดังน้อยพวกนี้ได้เนาะกินฮอดอยู่บ่พออขามีแต่บ่กินฮอตพอบอัดเพื่อนห้ายบ่อยล่ะเพื่อนตีเม่เ,นเนออ,อเพื่อนตีเม่เลยเครียดเนาะโอ้เล่าบ่เล่าบ่เพลงแล้วบัดนี้นะโอ้สรุปแล้วน้องเพวกนนี่มีแต่คนหักคนเพลงเม่เนาะ,ะ,ะคือบ่อแล้วก็ให้เป็นมุกเป็นใจเดอ้อ ยังไดกันเนาะให้เบิ้งแม่ได้ถ้าถ้าน้องว่เบิ้งนี่บ่ได้มีใดเบิ้งได้เนาะเออเพราะว่าผู้น้อยนั่นก็ยังน้อยอยู่นะต่อไปก <JI> um, ็เพิ่นนี่ได้ที่ได้เป็นนะวัวหน่าครอบครัวเนาะเนาะเลยกันฮะสงสารน้องเฮียสงสารน้องเบื้องด้พี่น้องเลย

กูถือแท้กับวูหู้เนาะกตมีแต่ว่าเป็นกำลังใจเล่ยเพิ่นบัดเพิ่นทำกับแก้วกัจักรุไดยชงที่ยืนเนาะมีเลยค่ะเอ้สบายใจว่าให้ว่าบัดเพินเนาะมีคระน้ำปลาสนใจ มีกินได้เนาะมีคิดบอกบวกเขาเอแล้วนะแต่ใส่ชโลชลุ่มนี่กะตั้งได้จะอันนี้โอ้ยบ้าอะไรเนาะบันนี้ชิบด์แล้วโอ้ยใกล้ทีเนาะปืนไม่เดียว่น้าะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สมบ่ายแล้วจันเออพาชโลชลุ่มเลยนะใครเนาะที่ว่าใช่ต้นี่เพิ่ันไม้ก่อนที่นี่บัวตี่นีไม้ก่อนยาวเนาะ เป็นกํงใจให้จ้ะเอเนาะเดี๋ยวจังไดกอสิให้เอื้อยเพิ่นเนาะบ่ได้อาทิห้องที่ไทยพี่น้องบ่ได้ะอ่าจังไดนะกได้ใจค่าหื้อค่ายานําเอางังสิได้ให้เพิ่นคือกันเนาะนี่ๆได้ใจค่าค่ายานี่แหละ นายพ่อตามีโบมีนชื่อกริงขนมเบิร์ดล้วบ่เนาะเนาะอาบ่อตาเองกะหาสิให้เอ้ยเพิ่นหาจีพันเนาะกะอยากให้ลายอยู่พี่น้องแต่กะพ่อตาก็ยังบ่มีลายเนาะกะเาเกรยเนาะโอ้โนี่กะน้ำใจของอ่าน้องของนงนี่แหละเนาะเอ้ยเ้อมาให้กำลังใจมาเยี่ยมมาคอยทำกันนะนะ แต่เราต้องสู่ด้วเด้อก็ฝืนขอบคุณน้ำบาล้ายหลายเด้อที่สงสารด้อยขอให้น้ำาลอยู่ดีมีเฮงปรารถนาสิ่งใดก็คอยสมใจปรารถนาเด้อน้ำบาเด้ออีกอย่างหนึ่งก็ขอให้น้ำาวนั้นประสบความสําเร็จหลายหลายน้ำบาวพัฒนาสิ่งใดก็คอยร่ำรวยก็เก่าเด้อน้ำบาเด้วยสาธุสาธุพระบุพพินพระจ้าเจ้าแม่กา มันอิม่มแนะล้วนะกับโบตีเอื้อเพื่อนเนาะขนาดบอต้ากับมามาเห็นนะแบบคึดไปแล้วก็ยังแบบโอ้เนาะตามใจแทนแทนเอื้อแทนน้องเพื่อนนะบอชนว่าย่ามัวหอบได้ไหมเฮ้ยจะดูแลมิสเตอร์บอต้ามันก็โมไลคนเนาะว่งมาทำบอชันมาเห็นเลยกะ ตั้งใจแล้วมาเห็นบรรยากาศนี่กันเว่าออกเพื่อนเนาะแบบคิดเห็นนะครับมีแต่ว่าเป็นกําลังใจให้เนาะเลยสู่ต่อไปเนาะเพราะว่าคิดเห็นจะภาพอยู่แล้วเนาะว่ามีคิดภาพอยู่แล้วเอาก็ระซิบมาอย่างๆทำไทยไหมเนาะว่าตัเงาะไรโดยไม่เป็นใจักมีแต่ว่าเอ้าเอามาอ่าให้กําลังใจแหละกับท่าถาว่าเนาะว่าถามยังเนาะอ่ายังบอกครับว่าเนาะบอกมัน มันบืถือบกค้วนน้อยแล้วกเนาะต้องกลับขอโทษขอภัยน้ำเนาะโดยอันนี้บอจิตมีอย่างอาชีก็อย่างน้ำเอื้อเพื่อนบ่บาทเนาะเพราะว่าดังหลายน้อยผลมากนะห้ามห่างไม่เมื่อนี่เดียวว่าไงเนาะพราพี่น้องบอจิตกับชีบอแล้วกับบอจักคุมถามเนาะเพราะว่าถามไปวัดทั้งเอื้อเพิ่นวอนกับน้องเพิ่อน่เอาไปมาสิแทงใจกับอันน้องเพิ่นเนาะโดยโดยมีแต่ว่าเป็นกับน้ำใจให้ขึ้นกันนี่แหละอ่าก็คืออ่าคำ่า อาชีอาชิพาจากไหบ่ตาอาชิพากันเมื่อแน่น้อเมนเมนเพราะว่าหาว่ามีโอกาสเนาะมกาสจได้ข่าวมาเยี่ยมยามทำไทยไม่นาะบ่ตาเนาะถ้าพอเรื่องวันนี้บจิจไปบเปินเนื้อไม่เนาะแต่ขนาดบอต้านาะคนเคยว่ายโว่าวหวยฮะแต่ชิว่ายโยกันได้ะนะเราเห็นเป็นหาสภาอวันนี้เนาะกับตันนทำอะไรเมน ชูๆเฉร่เนาะอ่ะจังใดก็คือสิได้ขอโต้กับแล้วพ่พี่น้องเจ้าสบายดีไงสบายดีเด้อสบายดีเด้อสุขทุกคนเด้อทุก้คนเะอ่ชูๆเนาะอ่ะสบายดีเนาะชูๆเนาะตบคนโลกมานี่ก็ะหัวจ้าจ้าเด็เนาะเอื้อยเนาะเบียหมดเลยโอ้ยเบียหมดเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็คือสินี่แหละเนาะอ่าหลังคาเพิ่นก็ะหัวพี่น้องนั่เพิ่นก็เบิดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกระเบิพอดีเนาะโดยโดยคือสิอันนี้นี่เลยเนาะโอ๊ยนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่สิก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบาย ดีนําครอบครัวของเอื้อบรรดาเพื่อนเป็นที่เยี่ยมให้ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็บสำหรับบรรยากาศมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สีอ่างหญีเมียมเงาเศร้าๆ่นใจนิดนึงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกัเรื่องราวของเพื่อนก็คือคอมเมนพี่น้องหู้กันไปแหนเนาะพอดีว่าทางอ้ายเพื่อนหรือว่าผัวของเอื้อบรรดาเพื่อนเพื่อนก็เลยป้ายยาห่างกันในเรื่องนาะพ่อพี่น้องเห็นแบบนี้ก็สงสารทั้งเอื้อบรรดาเนี่ยแล้วก็สงสารทั้งน้องๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกั คือสิ่งนั่นนี่แหละเนาะก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเอบันตาเพื่อนสู่วนตัวไปแต่าทางบอจิกกับบอได้ว่าอย่างไรเนาะพ่อพี่น้องก็ให้ทางบอกตาเพื่อนเป็นคนโอล้อมนำนาะพ่อพี่น้องเอลยก็คือสิประมาณนี้เนะาะออ่่าาทั้งเขาสารอาหารแห้งเนาะพ่อพี่น้องอ่าทางครอบครัวของเอบันตาเพื่อนกับเบิร์แล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะคำบาเบิดอ่านี่เนาะกับทางเอืเพวันก็บชิน,นักอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอลยจักสิหาอ่ามาแต่ทางไรเพื่อน่า อ่าบมมีผู้เหตุปัวคือเมื่อก่อนแล้่เนะาะเน,นื่องจากว่า,าบมมีผู้อ่าบมมีสาวรักน้องพ่อพี่น้องสาวรักในครอบครัวนี่แหละ ก็เห็นนล้ก็เห็นอกเห็นใจน้ำครอบครัวข,ข,ข,ของเอ้ยพันยูเนาะพี่น้องเอ้แต่กับบจิตกะเห็ุอย่างไรพี่น้องเอ้กะคือสีประมาณนี้สะนาพอพี่น้องเอ้กะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือเพึ่นเนาะเดืองเขาเดืองน้ำเนาะก็สามารถติดต่อมาหาบัจิตทางเฟซทางไลน์เลยเนาะ <c oughs> พี่น้องอบัจิตกะพร้อมเนาะสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่ขขนนพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเนาะพอพี่น้องเอ้ กาตอนนี้เนาะอ่าบาจิกก็คือช่ได้ขอตัวเมื่อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ดีมีแห้งบัดสุขสุขคนเด้อเนาะกวมเจ็บจะได้กวมไข่จะมีพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ๋ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะบาจิกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำได้หลายเด้อเนาะท้ายนี้บาจิกก็ขอกราบคำว่าทราบไปดีพี่น้อง